สบายดีทุกท่านสบายดีข้าพเจ้าธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาว เออมื้อนี้เฮามาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยทุกท่านมื้อนี้มา อ่าประชุมออนไลน์ทุกท่านเนาะมื้อนี้เฮามาประชุมออนไลน์กันเออเออโอเค มื้อนี้มาประชุมออนไลน์กันแต่ข้าพเจ้าใช้สองโปรแกรมในการประชุมกันเนาะท่านเนาะจะมีโปรแกรม ไลฟ์สดกะเฮามาคุยกันอยู่ในหน้าเพจกันให้ทุกท่านได้เห็นว่ามื้อนี้เฮาคุยกันเรื่องใดแน่เนาะเฮามีไลฟ์สดนำแล้วก็จะมีประชุมในหน้าออนไลน์ก็แม่นอยู่ในหน้าคอมพิวเตอร์มื้อนี้ข้าพเจ้าก็จะแนมเบิ่งคอมพิวเตอร์นำเนาะ ให้ท่านได้เข้ามาศึกษา เนาะเพราะว่าธุรกิจแหละทุกๆธุรกิจเราจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องเข้าใจกับมันเนาะถ้าเขาบ่เข้าใจมันก็ไปต่อบ่ได้เด้อท่านอันนี้ข้าพเจ้าจะบอกถึงนโยบายต่างๆก่อนเด้อหัวข้อทมิตรแล้วเฮาจังมาอ่ามามาพักเบรกหัวข้อแรกจบไปเฮามาพักเบรกเนาะมื้อนี้ก็สิมีอยู่สองหัวข้อสามหัวข้อแล้วมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองเนาะมื้อนี้ทุกท่านสามหัวข้อหลักเขาจะคุยกันเด้อหนึ่งก็คือนโยบายบริษัทสินค้าเนาะ จะมีนโยบายบริษัทสินค้าและก็แผนการตลาดเนาะเขาจะคุยกันหลักๆเลยตรงนี้ทุกท่านอันนี้เราผ่าน Facebook ตรงนี้แหละเป็นของประชุมหลักๆเลยเนาะให้ท่านเข้าใจเฮียนฮู้ซึ่งบริษัทของเฮาเนาะ เจ้าของบริษัทเนาะประธานบริษัทแต่ข้าพเจ้าเองนี่แหละต่างแต่ว่าในการใส่ทุนในการร่วมหันเฮามีหลายภาคส่วนเนาะเฮามีบริษัทนำเข้าสินค้าอยู่ห้าบริษัทด้วยกันได้ทุกท่าน เนาะเพื่อไปบอกต่อเด้อบริษัทเพชรเมืองลาวเฮานี่เจ้าของบริษัทก็แม่นข้าพเจ้าเองเนี่ยธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาวนี้หรือบางคนเอิ้นว่าอาจารย์ธงชัยหรือบางคนเอิ้นว่าอาจารย์บุญธงก็แล้วแต่เนาะถ้าว่าเขาเขาหูข้าพเจ้าจากลาวไปเขาเอิ้นว่าอาจารย์บุญธงถ้าหูจากไทยลงมาจะเอิ้นอาจารย์ธงชัยปรีชาเนาะแล้วแต่จะเอิ้นกันเนาะแต่ว่าก็คือ อันนี้อยากบอกสู่ฟังว่า คือยังบริษัทเพชรเมืองลาวคนนี้สร้างตั้งขึ้นมาบ่แม่นเพราะอยากรวยเด้อให้เข้าใจทุกท่านเด้อ เออบ่แม่นเพราะเอ้ยสร้างตั้งมาเพราะว่าเจ้าของบริษัทอยากรวยบ่แม่นเนาะไอ้รวยมันมันมันสิรวยอยู่แล้วแหละบอกถึงว่าแต่ว่าเงื่อนไขในการ หรือว่าการสร้างตั้งบริษัทของเพชรเมืองลาวขึ้นมานี่สร้างตั้งมาลักษณะก็คือเริ่มต้นจากแบบความมักความหักของธุรกิจเนาะแบบมักธุรกิจนี่สอบธุรกิจนี่แล้วก็ แบบมันหลงไหลในธุรกิจนี่เนาะข้าพเจ้าอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมานี่สิบสี่ปีทุกท่านนับตั้งแต่ปีสองพันเก้าแล้วก็สร้างธุรกิจมาจากขายบ่เป็นส่วนบ่เป็นขับเคลื่อนองค์กรบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่เป็นข้าพเจ้าก็บ่เคยเป็นเหมือนกันเพราะข้าพเจ้าก็เป็นคนบ้านนอกเนาะเป็นคนเมืองโพนทองแขวงจำปาสักเฮานี่แหละแขวงจำปาสักเฮานี่แหละเนาะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนนี่แหละเนาะก็นั่นก็เลยว่าข้าพเจ้าเรียนจบมาแล้วก็มาเฮ็ดธุรกิจ เรียนจบมาแล้วไปสอนโรงเรียนก่อนข้าพเจ้าสอนโรงเรียนผู้ที่สิบสี่ สิบสี่แขวงในประเทศลาวเกือบทั่วประเทศข้าพเจ้าไปสอนในโครงการภาษาอังกฤษต่างๆในเฮ็ดเวียกกับฝรั่งแต่ก่อนเรื่องรายได้มีบ่มีเนาะก็เลยว่าหัวหน้าเชิญชวนมาเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายก็เลยทำมิตรกับฝืดๆฝืดๆบ่อยากเฮ็ดบ่อยากทำแหละแต่ว่าเงินว่า เพิ่นสู้ซี่เนาะเพิ่นบอกว่ามีหยังแหน่เนาะเพิ่นเพิ่นว่าเด้ เอ่อเพิ่นเห็นข้าพเจ้าคืออืดๆอาดๆคือบ่อยากเฮ็ดบ่อยากทำอะนะเพิ่นเพิ่นบอกว่าผ่านมาได้น้องมีหยังแหน่ที่อ้ายให้น้องไปแล้วมันบ่ดีละว่าสินะ ข้าพเจ้าก็มาสั่งมาประมวลผลเบิ่งว่าก็แม่นของเราได้ผ่านมาแล้วให้ผ่านมาก็ดีหมดทุกอย่างบ่มีว่าให้ไปแล้วบ่ดีก็เลยก็เลยเปิดใจเปิดใจบ่แม่นย้อนธุรกิจเครือข่ายเด้ข้าพเจ้าเปิดใจเพราะว่าความใกล้ชิดความสนิทแน่นความไว้วางใจกับหัวหน้า ทุกท่านเมื่อกี้เวลาไปเปิดใจคนเนี่ยท่านเปิดใจด้วยลักษณะนี้ก็ได้เด้อเปิดใจลักษณะก็คือการเอาความไว้วางใจเป็นตัวเปิดก็ได้ทุกท่านบ่จำเป็นต้องเปิดธุรกิจโหลดอย่างเดียวก็ได้ทุกท่านเด้อเออเอาความหักความแพงความไว้วางใจความเป็นพี่เป็นน้องนี่เป็นตัวเปิดก็ได้ทุกท่านนี่คือวิธีการเปิดเปิด เปิดคุยกับคนน่ะนะ แบบนี้ดีทุกท่านข้าพเจ้าก็ใส่ข้าพเจ้านี่เปิดใจเฮ็ดธุรกิจมากอะลักษณะแบบนี้ทุกท่านจากความไว้วางใจเนาะจากหัวหน้าเพิ่นผู้ส่วนมากก็เลย ก็เลยเปิดใจนำเออท่านลองเบิ่งเด้อนี่แหละข้าพเจ้าก็เหมือนกันเนาะเปิดใจเฮ็ดธุรกิจก็เพราะว่าคนใกล้ชิดได้เป็นคนส่วนเนาะก็เลยเปิดใจมาบ่แม่นที่เข้าใจธุรกิจบ่แม่นเนาะหลังจากนั้นแล้วข้าพเจ้าก็ ไปเฮียนฮู้เนาะอยู่ประเทศไทยตามสารคอสารคอก็เลยไปเข้าใจข้าพเจ้าเขาสิว่าแล้วทุ่มกันเฮียนหลายเด้ ทุ่มกันเข้าคอร์สหลายหลายมีแต่เสียทุกท่านได้มาน้อยเดียวเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าสู้สนมาย้อนเข้ามาเอาลองเฮ็ดเบิ่งจักหาปีสี่หาปีเบิ่งคันมันบ่รอดก็เฮายังน้อยอยู่ก็พอได้เปลี่ยนงานใหม่นะความคิดตอนนั้นนั้น ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆโอ้ก็เลยเข้าใจเริ่มลงปฏิบัติจริงข้าพเจ้าก็เลยเฮ็ดก๊อปปี้คือข้าพเจ้าเฮียนคู่นี่นะถ้ามีท่านไปเข้าเฮียนก่อนในวิทยาลัยเนาะเฮียนไปแล้วก็วิทยาคู่ก็มีการลงฝึกหัดแม่นบ่มันก็ต้องฝึกหัดตัวจริงไปกับหัวหน้าไปกับผู้เขาขายเป็นไปกับผู้ใดส่วนเป็นเขาส่วนจังใดเขาเฮ็ดจังใดเกินว่าฝึกหัดเองเลยตัดตัดสินใจไปก็เลยได้วิชาความรู้ทุกท่านเด้ก็เลยหลังจากนั้นมาก็เริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นบวกกับเขาจะเป็นคู่อาจารย์นำดิก็เลยมาเป็น มาสอนมาสร้างหลักสูตรขึ้นเองนะบัดนี้เขาจะเฮ็ดหลักสูตรเขาจะมาสำเร็จในเครือข่ายตอนไม่เฮ็ดหลักสูตรเองเด้อก็เลยเขาจะได้ยึดถือว่าตัวใดสำเร็จเขายึดถือต่อไปตัวใดบ่สำเร็จเขาตัดถิ่ม ก็เลยก็เลยมาหอดคู่มือเขาจะเฮ็ดมาตลอดเอาไงซะคู่มือนี่เขาหูวิธีหูขั้นตอนหูแบบเคล็ดลับหูทุกๆอย่างเลยทุกท่านก็เลยว่าเป็นโอกาส แล้วนะที่จะส่งมอบให้ทุกๆท่านเนาะอันนี้คือเรื่องเล่าที่ประวัติข้าพเจ้าเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายเป็นเจ้าของบริษัทเครือข่ายจากประสบการณ์จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อท่านเด้อ บ่แม่นจากหนังสือบ่แม่นจากอยากรวยอยากได้บ่แม่นเนาะมันมักมันฮักว่าซั่นซะมันชอบแต่หลายคนอาจจะรังเกียจอันนี้ก็บ่ติเพราะว่าเขาบ่เคยได้บ่เคยมีเพราะเขาเฮ็ดตามภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเฮ็ดตามเปิงเจ้าของ แล้วแต่สิเฮ็ดเฮ็ดตามความรู้สึกเขาสอนเถียงเขาเขาสิพาเฮ็ดเว้าให้เขาว่าเพิ่นจักเบิดข่อยเก่งแล้วสุดท้ายมาไปไสก็เจ๊งทุกท่านไปไสก็เจ๊งเนาะไปไสก็บ่สำเร็จก็เพราะว่านั่นแหละเก่งกว่าครูอาจารย์คือว่าเก่งกว่าครูน่ะมันก็ไปต่อยากเลยท่านเออลักษณะเหมือนกันเนาะเขาต้องหาโค้ชหาคู่หาที่ปรึกษาหาบอลได้ที่เขาหูแล้วนะเขาจังสิบ่มีความเสี่ยงเนาะท่านเนาะเออตัวนี้ให้ท่านเข้าใจกันโอเคหลังจากนั้นข้าพเจ้าเนาะ เฮ็ดธุรกิจมาบอกตรงในเครือข่ายข้าพเจ้านี่ไปสมัครลงซื้อมาแล้วประมาณสี่บริษัท เนาะแต่ละบริษัทนี่แม่น บริษัททำบิดเป็นบริษัทสมุนไพรเนาะข้าพเจ้าก็สิบ่บอกชื่อดอกหลายคนก็สิพอหูอยู่ผ่านมา แล้วก็โอ้ตัวนั้นให้แม่นได้ข้อมูลจากได้ได้ข้อมูลจากการลงพื้นที่ได้ลุยกับมันอีหลีหรออะไรข้าพเจ้าหักมันอีหลีหรอแต่สุดท้ายมากอะได้ออกมาเพราะมีปัญหาภายในเนาะการเมืองการเมืองเนาะการเมืองเออหลังจากนั้นก็ได้วีซ่าจากจุดนั้นข้าพเจ้าก็เลยข้ามไปอยู่ประเทศไทยเนาะก็เลยไปอยู่บริษัทอันนั้นมินิมาร์ทเด้ถ้าหลายคนก็หูเนาะเออก็บ่บอกชื่อดอกก็เลยไปได้วีซ่าของเขามาอีก <laughs> เออบัดหลังจากมาข้าพเจ้าใส่ใจในสองบริษัทแหละผ่านมาเฮ็ดอีหลีได้แต่สุดท้ายมากก็เออออกมาเพราะว่ามันแบบแบบว่าความอำนวยความสะดวกให้บ้านเฮานะมันบ่ค่อยได้ว่าซั่นซะเฮาก็อยากได้อยากดีดอกไผอยากพาทีมงานเลิกบ่มีไผอยากพาทีมงานเลิกดอกแต่ว่ามันบอกว่ามันต้องอำนวยความสะดวกให้เฮาที่ดีกว่านั้นแต่มันบ่อำนวยความสะดวกเฮาก็บ่เฮ็ดสิ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ไปสมัครลงซื้ออีกสามบริษัทเด้อ แต่ว่าบ่ค่อยเฮ็ดจริงจังบัดทีนี้ เนาะเอาเพราะแต่มาจากหูว่าเขาเฮ็ดจังไดจังไดพอเอา รวบรวมความหูเนี่ยมาเป็นเพชรเมืองลาวนี่คือเรื่องราวเนาะก็เลยว่าได้ความรู้ต่างๆมาหลากหลายแหละได้จากสำนักงานคุ้มครองบริโภคประเทศไทยมาแน่ได้เข้าใจว่าเอ้ยการที่เป็นกฎหมายถูกต้องกฎหมายมันเป็นจังไดแล้วก็คะแนนมันจะตีเฮ็ดจังไดมันจะมีคะแนนในสินค้าน่ะเขาจะก็ไปเฮียนมาทั้งหมดทั้งมวลเนาะจากประสบการณ์จริงมาเล่นนี่แหละว่าซั่นซะเนาะได้ไปเฮียนหูได้ไปกระบวนการจากแบบแบบเป็นทางการมาว่าซั่นซะก็เลยว่าโอเคพร้อมแล้ว เนาะพร้อมแล้วบัดนี้เนาะข้าพเจ้าก็หยุดและหยุดทมิตรในบาสีเอามาเฮ็ดแบบขายของธรรมดาไปแต่ว่าสมาชิกเขาตีโทนำเนาะ สมาชิกเคยหาอยู่หากินนำกันนี่แหละแต่ผ่านมา หลายคนทมิตรก็ว่าโอ้ข่อยหลาบแหละเครือข่าย ข่อยหลาบแล้วข่อยเบื่อแล้ว ทำอิฐนะ บ่พอสามเดือน เขาบ่ม่วนเด้มันเคยไปเนาะ ก็เลยโทรมาอาจารย์ทงอาจารย์ทงว่าดิ เออหาธุรกิจมาเฮ็ดอีกนะข่อยจะเฮ็ดน้ำเจ้าข่อยว่าดิ <laughs> คันเฮ็ดน้ำเจ้าเนี่ยข่อยสิเฮ็ดมันม่วนมันพอได้ไปไปว่าอ้าวคนมันเคยเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายท่าน คนเคยเฮ็ดนี่อยู่บ่ได้เด้อเขาจะหามาเฮ็ดตลอดฉะนั้นข้าพเจ้าก็เลยว่าคันสิไปหาธุรกิจอื่นมาเฮ็ดอีกนี่จะมันก็เลิกอีกคือเก่ามันบ่มั่นคงอยู่บ้านเฮาอะนะเพราะว่าเนื่องจากมันหลายปัจจัยเนาะก็คือที่ข้าพเจ้าเอาธุรกิจมาเฮ็ดก็สิเลิกอีกเพราะก็เพราะว่าโควิดนี่ดิฮะ ก็สิเลิกอีกแล้วสินะสุดท้ายมาก็เสียบารมีย้อนดิคนก็สิขาดความเชื่อถือพร้อมเนี่ยฮะนะข้าพเจ้าก็เลยว่าโอ้โอเค เอาจังซี่ซะ เฮ็ดธุรกิจตัวเองขึ้นมาเลย แล้วก็เฮาเฮ็ดเองเฮาหาแนวมาตอบสนองความต้องการลูกค้าเองแล้วก็เฮ็ดแผนธุรกิจให้ตรงกับปัญหาและแก้ไขปัญหาซอยเขาและพาเขาสำเร็จเองเพราะว่าเฮาไปเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายอื่นๆผ่านมาก็ตัวข้าพเจ้าก็พาสมาชิกเฮ็ดคือเก่าบ่แม่นสิให้บริษัทพาเฮ็ด ก็เลยมาคิดว่าเอ้าเฮาเฮ็ดเองดีกว่าพาถึงมันเฮ็ดดีกว่ามันอาจจะไปได้ดีก็เลยว่าเฮามาเปิดเป็นบริษัทคนเจ้าของในนามของบริษัทขายส่งขายย่อยจังซั่นเด้อ บริษัทเพชรเมืองลาวนี่ จดทะเบียนในนามบริษัทขายส่งขายย่อยเด้อ เนาะแต่เรื่องแผนการตลาดต่างๆเนี่ยอันนี้มันมันเป็นการตลาดของเฮาเนาะเพราะว่าบ้านเฮานี่กฎหมายคุ้มครองเรื่องเครือข่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันบ่ทันมีเนาะมันบ่คือไทยได้ไทยจะมีสคบอันนั้นอันนี้แต่ของเฮามันจะบ่ทันมีเนาะบ้านเฮาสปปลาวจะมีแต่ว่าจดทะเบียนขายส่งขายย่อยไปเออประมาณนี้ฉะนั้นก็เลย เปิดมาเป็นบริษัทเพชรเมืองลาววันนี้ซึ่งวิสัยทัศน์ของข้าพเจ้าท่านเบิ่งตามนี้เลยเนาะข้าพเจ้ามีจุดมุ่งหมายก็คือเขาจะเปลี่ยนคนหากหญ้านี่นะ ให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจให้ได้นี่คือเป็นวัตถุประสงค์เลยทุกท่าน สิเฮ็ดให้ได้ทุกท่านก็คือเขาจะเปลี่ยนคนหากหญ้านี่ให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นหยังคือว่าเน้นหากหญ้าเพราะข้าพเจ้าก็หากหญ้าเด้ทุกท่านข้าพเจ้าก็หากหญ้าคือกันข้าพเจ้าก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนาเหมือนกันก็เลยเข้าใจว่าคนบ้านนอกบ้านนานี่จะได้อาชีพเขาก็เลยข้ามไปทำงานประเทศไทยต่างๆสุดท้ายมา ถือจับบ่ทันพ่อโควิดต่างๆเข้ามาสุดท้ายมาก็ตกงานกันเต็มหมดก็เลยว่าถ้าข้าพเจ้าบ่ได้ยืนมาอยู่ในเครือข่ายข้าพเจ้าอาจจะไปเป็นแรงงานต่างประเทศก็ได้ในอดีตนะก็เลยว่าเออมันเป็นโอกาสดีก็เลยว่าเฮาจะเปลี่ยนคนหากงานให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจให้ได้นี่คือเป้าหมายของข้าพเจ้าก็เลยเอาบทเรียนจากบริษัทเก่าๆที่ผ่านมาเนาะจากสินค้ามาม่าปลากระป๋องเป๊ปซี่โคลา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ และคนน่ะนะเวลาเขาจะไปซื้อของพวกนี้เนาะในตลาดตะลี่นี่เขาบ่ได้สนใจกับราคาเท่าใดเด้เขาสนใจแต่ว่าเขาซื้อมาแล้วเขาได้สินค้าแล้วเขาจบเขาเซเว่นนี่ย่างไปมันมีบ่ต่อต่อต่อราคาในเซเว่นบ่มีเนาะทุกท่านเนาะ เขาจิฟฟี่บ้านเฮาและเขาไปต่อราคาเขาบ่ได้เด้เพราะว่าราคาเขาเขาลงระบบต่างๆเจ้าพอใจซื้อเจ้าก็เขาไปซื้อบ่พอใจซื้อเจ้าก็ออกมาแต่ว่าเขาซื้อสินค้าจากเขาเขาผัดบ่ได้หยังหั่นนะแต่ว่าถ้าว่าเขาเฮ็ดแบบนี้ได้ทุกท่านเขาเปลี่ยนรายจ่ายนี่เป็นรายหับทุกท่านเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายในชีวิตประจำวันนี่นะให้กลับขึ้นมาเป็นรายหับเกินว่าเปลี่ยนรายจ่าย เนาะให้เป็นรายหับเปลี่ยนกิจวัตรที่เขาตื่นมาแล้วใส่อีหยังจนหอดนอนนี่นะกลับมาเป็นกิจการเนาะเปลี่ยนทุกค่าใช้จ่ายกลับขึ้นเป็นรายได้ถ้าเขาเฮ็ดจังซี่ได้คือสิคักก็เลยข้าพเจ้าก็เลยเอาความรู้ต่างๆที่รวบรวมมานี่มาเป็นอยู่ในระบบเพชรเมืองลาวโดยเขาจดธุรกิจในลักษณะของการ ขายส่งและขายย่อยด้วยท่านเด้อไปบอกต่อเด้อของเขาบ่แม่นเครือข่ายแบบประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่แม่นได เนาะบ่แม่นแบบว่าเครือข่ายแบบประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไล่ล่าผู้คนบ่แม่นเด้อท่านเด้อบ่แม่นแนวนั้นเด้อบอกเขาไว้เป็นขายส่งขายย่อยเด้อท่านเด้อไปส่วนยังไงดอกเวลาเขาถามว่าเครือข่ายบ่บ่ว่าซั่นเด้อกับขายส่งขายย่อยมีแต่หาตัวแทนไป ทุกคนก็ได้ประโยชน์ตามนั้นอยากได้แบบใดก็เฮ็ดถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเพราะถ้าทำไปส่วนเครือข่ายโลดเขาปฏิเสธได้ ไปส่วนเครือข่ายตรงโลดโอ้ยเขาเบซบเบยาว สองสาม เมตรเพื่อได้ซบเขา <laughs> เขาแบบเขารังเกียจเขาบ่อยากได้ว่าซั่นซะเขาเขาก็อยากได้เงินอยู่ดอกทุกท่านแต่ว่า เขาเบื่อแล้วนะเขาสั่งแล้วสินะฉะนั้นเขาสิไปเปลี่ยนความคิดเขาเขาผัดพลังเขาบ่พอแม่บอกท่านว่าฉะนั้นก็เลยว่าท่านต้องเอาลักษณะธุรกิจเขาไปบอกคือขายส่งขายย่อยจบเด้อบ่ต้องบอกยากๆกว่านั้นโดยสินค้าของเขานี่เขามีวัตถุประสงค์อยากให้เป็นทุกคนเนาะที่เป็นสมาชิกนี่ซื้อกินซื้อใส่ได้เงินเข้าบัญชีให้มันง่ายกว่าธุรกิจเครือข่ายจาก ต่างประเทศที่ผ่านมา ให้มันง่ายกว่านั้นเนาะนี่คือเป้าหมายเฮาเดี๋ยวท่านเด้อให้ท่านจื้อตัวนี้เพื่อไปบอกต่อกันแล้วกันด้วยถ้าเป็นสาขาของเฮาเนาะ ถ้าเป็นสาขาของบริษัทโดยตรงนี่เขาจะมีมินิมาร์ทอยู่ในสาขาเนาะเป้าหมายเฮานะก็คือจะเป็น บี พี มินิมาร์ทเนาะ บี พี มินิมาร์ทนี่แปลว่าหยัง บี พี มันแปลจากไสเนาะ บี พี นี่แปลเป็นทางการเลยมาจากคำว่า Business Partner เด้อ Business Partner แปลว่าหยังแปลว่าหุ้นส่วนธุรกิจฉะนั้น บี พี Mini Mart นี่หมายความว่าเป็นมินิมาร์ทของหุ้นส่วนธุรกิจทุกท่านที่เข้ามาเป็นตัวแทนเป็นสมาชิกเปิดบิลสี่ร้อยสิบบาทท่านคือหุ้นส่วนท่านเป็น บี พี ท่านเป็น Business Partner ท่านสามารถซื้อกินซื้อใส่ในระบบของมินิมาร์ทเงินกลับขึ้นเข้ากระเป๋าท่านได้นี่คือความหมายของคำว่า บี พี Mini Mart เด้อหรือบางคนสิเอิ้นก็ว่าอ่าบุญท่งพาพรก็แล้วแต่เนาะเป็นชื่อจริงข้าพเจ้าก็แล้วแต่ความหมายเนาะมันมีความสัมพันธ์กันนะตรงนี้เนาะอันนี้คือมินิมาร์ททุกท่านที่เขาจะเกิดขึ้นลักษณะนี้ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานี่ทุกทุกท่านเนาะบางคนเอ้ย ข่อยขยายบ่ได้ก็บ่ต้องขยาย เออข่อยขายบ่เป็นก็บ่ต้องขายเพราะว่าทุกท่านเนาะมีเงินอยู่แล้วเนี่ยมีเงินมีรายได้อยู่แล้วจากในเงินเดือนในเวียกประจำต่างๆก็แล้วแต่เนาะจากการเป็นกรรมกรแบกแบกข้ามหามโกงโงเงยไข่เขาไข่หนามนั่นก็แล้วแต่ว่าแม่นบ่ล่ะในอดีตเท่านะ เฮามีเงินเฮาก็ไปซื้อของในตลาดคือเก่าคือจำปาสักก็มาซื้อของอยู่ตลาดปากเซสารวันกับตลาดสารวันแม่นบ่อ่าทุกคนซื้อของกันอยู่แล้ว เพียงแต่ท่านเปลี่ยนบอลสื่อสื่อจากตลาดทั่วไปมาซื้อในตลาดของ บี พี เกิดมาตลาดของ Business Partner คือ บี พี Mini Mart ซื้อซื้อก็ได้ทุกท่านช้อปปิ้งอย่างเดียวก็ได้เงินกลับมาอันนี้นะเป้าหมายของเราเรื่องท่านเด้อเป้าหมายเวลาเป็นสาขานี่คือเป้าหมายทุกท่านให้เข้าใจตรงกันเนาะ ทุกการซื้อซื้อแป้งนัวซื้อแฟบซื้อสบู่ซื้อกาแฟกาแฟไปกินยาสีฟอกสีฟันเออแปรงสีฟันเดี๋ยวซื้อยังก็ตามทุกการซื้อของท่านเนาะสามารถเป็นเงินเข้ากระเป๋าฉะนั้น ท่านสามารถช้อปปิ้งได้อายุเท่าไรบ่สำคัญทุกท่านให้มันเข้าถึงคนได้ง่ายเนาะทุกอย่างที่มีการซื้อออกไปมีคะแนนสะสมขึ้นมาสามารถมาเบิกเงินได้ซื้อมาม่าปลากระป๋องเป๊ปซี่โคลาเอ็มร้อยห้าสิบทุกการซื้อนี่ระบบของเราในสาขาจะมีมินิมาร์ทจะสิให้ในการบริการของท่านเนาะให้ท่านนี่ มีเงินกลับขึ้นไปเข้ากระเป๋าเนาะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะสร้างไปในอนาคตและทุกท่านก็เป็นรุ่นแรกของบริษัทสินะท่านมาเข้าใจนโยบายตรงกันแบบนี้ท่านก็เอาไปบอกต่อทุกท่านเด้อแค่นี้เองเนาะฉะนั้นเขาต้องการให้เป็นแบบนี้เนาะท่านเบิ่งเอาเด้อเนาะพยายามเบิ่งในในภาพในหน้าจอเนาะเบิ่งให้มันเข้าใจนำกัน